ท่อนำไข่ตันทั้งสองข้างเลยครับ มีลูกได้ด้วยวิธีไหนบ้าง ท่อนำไข่นะครับเป็นอวัยวะที่เชื่อมระหว่างตัวมดลูกแล้วก็ตัวรังไข่สองข้างนะครับ เป็นเหมือนสะพานเชื่อมครับ เพื่อให้ฟองไข่มันตกเข้ามาในท่อนำไข่ แล้วก็อสุจิเนี่ยก็จะไปจากตัวโพรงมดลูกเข้าไปในท่อนำไข่ ไปปฏิสนธิกันที่ท่อนำไข่นี่แหละ แล้วเมื่อมีตัวอ่อนเนี่ยตัวอ่อนถึงจะย้อนกลับมาฝังตัวในโพรงมดลูก เมื่อท่อนำไข่หรือที่เราเรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมเนี่ยมันตันทั้งสองข้าง มันก็จะไม่สามารถท้องได้ด้วยตัวเองได้นะครับ เพราะว่าในธรรมชาติมันคืออสุจิมันก็จะไปไม่ได้ไข่มันก็จะมาไม่ได้ก็จะไม่เจอกันนะครับเอ่อ IUI ทำได้ไหม IUI ก็ทำไม่ได้อยู่ดีแหละครับ เพราะ IUI มันก็คือการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูก แล้วที่เหลือมันก็คือว่ายไปเอง ซึ่งว่ายไปก็เจอทางตันอยู่ดี วิธีเดียวที่จะช่วยให้ท้องได้นะครับ กรณีท่อนำไข่ตันทั้งสองข้างเนี่ย ก็คือเป็นการทำ อิ๊กซี่ ทำเด็กหลอดแก้วนะครับ เพราะว่าโดยขั้นตอนของการทำ อิ๊กซี่ นะครับ เรามีการฉีดยา อ่ะ เรามีการใช้เข็มนะครับ เจาะดูดฟองไข่ผ่านออกจากทางผนังช่องคลอดนะครับ ใช้เข็มเจาะเนาะ ท่อนำไข่ตันไม่ตันก็ไม่สนแล้ว เราเอาเข็มเจาะมา แล้วก็เอาไข่ที่ได้เนี่ยไปผสมกับอสุจิในห้องเลี้ยงตัวอ่อน เลี้ยงจนเป็นตัวอ่อนขึ้นมาครับ แล้วก็พอตัวอ่อนได้มาแล้วเนี่ยย้ายกลับนะครับทางโพรงมดลูกนะครับ ผ่านปากมดลูกเข้าไปครับ ผ่านปากมดลูกเข้าไปไม่ได้ไปใช้ท่อนำไข่ครับ เพราะฉะนั้นท่อนำไข่ตันไม่ตันก็ไม่มีผลเลยครับ ทั้งตอนเก็บไข่ออกมาหรือว่าตอนย้ายตัวอ่อนกลับเข้าไปนะครับ